ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านเลย วันนี้น้องคำคูณได้ควานใหม่แล้ว อันนี้เห็นอยู่ข้างหน้าเรานี่คือน้องคำคูณนะครับเอ้ยแสนคูณ <laughs> ข้างหน้าจะเป็นน้องคำคูณตัวเล็กๆนะครับ เฮ้ยดู ไปเล่นลานแสดงก่อนนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่หัดเดินออกมาข้างนอกนะครับ FC เฝ้าติดตามกันด้วยนะครับ โอ้โหดู กลัวน้องวิ่งมากนะครับ จับทั้งหู จับทั้งโซ่ ควานใหม่ครับ ควานใหม่นะครับ FC วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ พาน้องมาเดินเล่นลานแสดง แสนคูณจะมาแนะนำน้องว่านี่คือที่ทำงานของพี่แสนคูณเอง เดี๋ยวก็จะพาน้องไปหัดอาบน้ำอาบน้ำแถวๆนี้นะครับ FC ครับ โอ้โหเดินเล่นก่อนเดินเล่นชิวๆก่อน โอ้โหยืนสงบนิ่ง1 นาที ดูน้องรอดูน้องแสนคูณนะครับ จะสอนมวยน้องคำคูณ เบิงเด้อเบิงเด้อเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิงบักลา เฮ้ยดูนะครับดูนะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วดูนะ FC นะ ดูนะครับท่านผู้ชม น้องแสนคูณจะโชว์สเต็ปการโยนลูกบาสให้น้องคำคูณได้ดู เอ้ยคำคูณคิดแตกแล้วตอนนี้
อากาศยุงก่อน
ฮึบ
เอา
อึบ
ดูยังไงนั่นฉลาด
เฮ้ยดูครับจับยอดครับจับยอด
เฮ้ยไม่เอาลูกไม่เอา
บ้า เอาทำอะไรนั่นน่ะ
ดูนี่ดิ ดูนี่ดูนี่ยังไงดูยังไง
ฮึบ
เฮ้ยปะ
เอา
ไหน
โอ้ยังวะ
คอยไม่ได้สอนนี่ดิ
แม่นวะ เดี๋ยวเราจะเอามันเกลียวไปให้น้องคำคูณก่อน เอาสวัสดีครับไปลูกครับครับสวยครับเร็วครับเร็วครับสวย โอ้โหควานใหม่ครับ <laughs> อ่ะ กินเลยลูกกิน อ่ะ โอ้โหนะครับ น่ารักครับน่ารัก แสนคูณก็มาซ้อมนะครับนานๆไม่ได้มา จัดการแสดง2 เชือกนะครับวันนี้ โอ้โหไปแสนคูณโชว์สเต็ปยกสองขาโชว์หน่อย เฮ้ย ฮึบ โอ้โหดูนะครับโอ้ย <laughs> โอ้โหเครื่องรวนแล้วนะครับ FC เครื่องรวนแล้วไม่ได้มานานนะครับ น้องคำคูณก็จะเป็นท่านผู้ชมนะครับ <laughs> จากแนวใดครับหมุนติ้วๆเลย ต้มขี่เจ้าของอีก เออเฮ้ย ดูนะครับดูแสนคูณนะครับ เฮ้ยหนึ่งสอง อึ๊บ เลี้ยงก่อนลูกเลี้ยงก่อน โอ้โห เกือบเข้าแต่บอกเข้าครับพี่น้องเอ้ย ช้างแสดงจูนครับจูนสมอง คำคูณน้อยได้สร้อยทองเต็มเลย จับแต่โซ่กับพ่อ จับแต่โซ่กับพ่อ ไม่ต้องจับหูเด้อ หัดให้เขายางนะครับ ตอนนี้เรากำลังบอกควานใหม่อยู่
บอกฟันใหม่นะ
นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วย ให้จับแต่โซ่ครับแต่ขอไม่ต้องเอาใส่หูครับโอ้ยยึดเฮงแท้จับแต่โซ่พ่อครับ น้องเริ่มเก่งแล้วนะครับ FC แต่ว่าได้สร้อยทองมาเยอะมากนะครับ ป้องกันไว้ครับโอ้โหดูมันเอียงอะโซ่เอียง เราต้องป้องกันไว้นะครับ FC เพื่อน้องตกใจอะไรวิ่งนะครับจะได้เอาโซ่ลงนะครับเพื่อชะลอความเร็วน้องไว้ นะครับ น้องจะได้ไม่วิ่งไปหาช้างเชือกอื่นที่จะทำร้ายน้องนะครับ เดี๋ยวสักพักจะพาไปอาบน้ำนะ FC
ร้อยไม่เอาสูงดีๆพระ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ฉลาดครับไม่ยกสองขาแล้วไปเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันไปคุณจุฑามาศ โอ้โหแสนคุณ โอ้โห เก่งมากครับเก่งมาก ไปให้แสนคูณเดินก่อนหรือว่าให้น้องเดินก่อน
ฉันคุยไปได้
แสนคูณเดินก่อนนะครับเพราะว่าน้องเขาจะ น้องยังไม่รู้ทางนะครับแสนคูณรู้ทางแล้วที่อาบน้ำนะครับ ไปครับ FC ตามไปเลย โอ้โหดูน่ารักนะครับตัวเล็กอุ้มได้นะครับ FC ว้ย คืออยู่ตัวนี้ มะกับไม่สร้างกับไม่ครับพี่น้องเอ้ย จูนกันยากอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้โหดูพี่กับน้อง โอ้ยค่อย <laughs> แสนคูณวิ่งอ่ะน้องกลัวไปไม่ทันนะครับผม แหม นะครับ FC นะ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาทีมงานหมุนอุ้ยปุ้ยนะครับ โอ้โหคำคูณหางเริ่มโอ้หางแกว่งไปแกว่งมาอยู่นะครับ ยังปกติอยู่นะครับ FC โอ้อยู่ไกลมากเลยอะมุมกล้องมันไกลมากเลย FC มุมนี้ก็ได้นะ เรียนนี่โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำก่อน โอ้โหสองพี่น้องนะครับ แต่ว่าน้องรู้สึกว่าจะรวยเกินไป น้องรู้สึกว่าจะรวยนะครับผม ได้อันนั้นมาเยอะนะ
มามามา มา ด้านรู้จ้อยพ่อ
ตัวดึงเนี่ยผุด ต่อน้ำก่อนครับต่อน้ำก่อน
เมืองกลางไหม
ถอยมาคุณมาคุณ
นั่น
ถอยมาคุณมา
มามามา
มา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 โอ้ไปแล้วครับพี่น้อง เอาไว้นั่นแหละกัน มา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 วันนี้เร็วอันนี้เนี่ย
บอกคุณอาบน้ำเธอทุกอย่างดอก
มาแล้ว บชุง บชุงเอาปาก โอ้ย <laughs> เฮ้ย
เอาคุณหน่อยเอามาอาบน้ำกันมา
ก็อาบน้ำก่อนเร็ว ให้คำคุณอาบน้ำก่อนเนาะ
เอาคุณมา
แสนคูณอาบหลัง
มันมาไม่ได้เลย
มาคุณ คุณฮ่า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 ทางนี้ลูกเร็ว
ย่านไปแล้ว
คุณมา คุณแน่แน่แน่ลูกนี่มาแน่แน่กินไว้นี่ ถอยมาโอ้เดี๋ยวเราจะไปจับแสนคูณไว้ก่อน ไม่ได้ครับไม่ได้เดินมั่วเลย โอ้โหดู มะคือลายเทสางตัวเดียวนี่
อาบน้ำไม่ได้เนาะ เหยียบเตตีนมะไม่เว้ย
เฮ้ยแสนคูณ ลูกตาไปเฮ้ยอันนี้อ่ะ กินไหมเนี่ย อ่ะ มันแก้ว เอ้ยมาอ่ะ อันนี้มาเอานี่กินไหมเนี่ยกินไหม เอ้ย เดี๋ยวยังไม่หมดเลยเหลือเต็มเลยเอา มานี่ โอ้โหงอนหันตูดใส่งอน มานี่มา แสบแสบแสบ ดูลูกตานะ FC
อ๋อดีคุณก็ได้ ว่าแล้วนี่น้ำ
เออ อ่ะ คุณเอาเสียงคุณบะเดี๋ยวผมจะ
นี่ไงก็อาบน้ำอยู่นี่ไง
ผมถ่ายคลิปให้ดูนะครับ
มาคุณนะ
โอ้ขี้แตกขี้แตกครับ
อุ้ยขี้แตก
แสนคูณขี้แตก
เฮ้ยคำคุณเหยียบป๊อก
เฮ้ยอย่าสายยางเฮ้ยออกไปยืนกลางถนนเลยไป เด็กน้อยไปยืนกลางถนนเลย
โอ้อาบน้ำเขาไงมันไม่ยอมใจไง
โอ้ย โชว์ความเป็นชาย โชว์ความเป็นชายเย็ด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 
มา
เลือกดูเอาเลยนะ FC นะจะดูเชือกไหนนะครับผม
เฮ้ยงัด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 
โอ้โหขี้ก้อนใหญ่มากเลย
บอกดีบอกสอง
ถอยถอยแสนคูณ โอ้โหเห็นผู้สาวบ่ได้เห็นผู้สาวบ่ได้ถอย
เอานี่ออกมาจะหนึ่งหาว
ลูกชายจับไปใช้น่ะ โอ้ย โอ้หาวครับหาว
มา
มา บอกก็ไปรุ่นนี่บอกยากอีกดีว่ะ ดูไปหาแม่ไปหาคุณแม่
ไปแล้วพอเลยพอไม่ของกิน
ไปหาคุณแม่ก่อนไปอาบน้ำก่อนลูกไป จับลงเร็ว
มา
มาหน่อยมา
มาไม่ได้ลูกมา
โอ้โหดูฝั่งนู้นก็จะเป็นน้อง
เอ๊ะ
หลายเชือก
เป็นอะไรหนึ่งห่าวเลยเอ้า
เฮ้ยเอาเต้นโชว์แล้วพี่น้อง
แต่งัด
ไอ้ไหนเอา ดูนะครับดู
โอ้ ยมาเยอะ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 ฮ่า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 
เรียกไม่มาแล้ว
โอ้โห
FC ครับเรียกไม่มาแล้ว
เอ้า
เอา
เล่นก็มาจับเด้อ
พูดมา เดี๋ยวเราจะไปเอาแสนคูณก่อนนะ FC เรียกไปมาแล้วตอนนี้มามา มามา มานะมา มา เร็วเร็วมา มานี่ โอ้ย FC ครับมึนมากเลยมา มา มานี่มานี่เออมานี่มามา เฮ้ยใส่ห้อง เฮ้ย เดี๋ยวให้นอนเล่นอยู่นี่แหละ เอาหนึ่ง เอาหมุนหมุน
เอามามา มา มา มามามาถอยมาถอย ตามลงมามา
เออโยกไปโยกมาอีกแล้วหาคำพูดกินกินลูกกินเอานะ อ่ะ
เออติดตามป้าก่อนเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ เออ
ไปติดน้ำไปมา
โอ้โหตอนนี้ มาอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับน้องคำคูณนะ เดี๋ยวปิดน้ำก่อนนะครับ FC ไป เดินทางต่อครับกลับบ้าน เดินทางกลับบ้านนะครับ FC โอ้โห เดินเร็วมากครับ ไป โอเคนะครับ FC เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับก็ พาน้องมาเดินเล่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาน้องเดินอีกสักพักนะครับ FC นะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ